เห็นปลาทูอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวใหญ่เนื้อใหญ่อย่างนี้นะเราเอามาผัดกับใบโหระพานะเดี๋ยวดูครับท่านผู้ชมครับปลาทูทอดไว้ก่อนแล้วเพราะว่าเวลาทอดใหม่ร้อนสะเด็ดญาติเลยนะครับรอให้เนื้อปลาที่เป็นขาวๆเป็นสีเหลืองหน่อยนะครับก้างปลาก็จะได้กรอบหน่อย ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใบโหระพาครับผมก็ใส่ปลาลงไปครับถ้าชอบชิ้นเล็กก็ยีให้เล็กลงนะครับ รู้สึกจะแซ่บหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยนะครับ 10 โมงเช้าพบกันอีกแล้วนะครับทั้งเสาร์และอาทิตย์เนี่ยแหละครับจองไว้เลยนะครับ YouTube กับ Facebook เนี่ยมาเจอกันทุกครั้งก็จะมีเมนูมาฝากท่านผู้ชมทุกครั้งแหละครับเห็นปลาทูอย่างนี้แล้วเนี่ย ตัวใหญ่เนื้อใหญ่อย่างนี้นะเราเอามาผัดกับใบโหระพานะเดี๋ยวดูครับท่านผู้ชมครับปลาทูผัดใบโหระพาครับปลาทูเนี่ยถ้าถามขยายผลหน่อยก็คืออ่ะก่อนขยายผลกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยเราก็จะได้มีเมนูดีๆแบบนี้นำเสนอท่านผู้ชมได้ตลอดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดเลยครับสักเมนูหนึ่งเอาละมาพูดปลาทูหน่อยครับปลาทูเนี่ยตั้งใจอยากจะซื้อปลาทูไทย คือตัวเล็กหน่อยนะครับตัวเล็กหน่อยเราก็ได้ปลาทูแบบเนื้อเยอะดีเหมือนกันแต่ถ้าอยากได้ปลาทูไทยเนี่ยก้างก็คือตัวเล็กก้างก็ทอดได้หัวก็ทอดได้แล้วกรอบทั้งหมดเลยกินแล้วไม่สะดุดปากเลยเวลามันกรอบนะแต่ไม่เป็นไรครับเราได้แบบนี้มาเนี่ยปลาทูเนี่ยเวลาเขาอยู่ในเข่งเป็นปลาทูนึ่งเวลาไปซื้อปลาทูนึ่งนะครับไม่ใช่ปลาทูสดแล้วปลาทูนึ่งเนี่ยเวลาเราจะแกะเนี่ยอยากจะให้เขาเพราะส่วนมากแล้วเขาเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วออกมาขายไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียมันก็จะแกะจาก เขาเรียกอะไรจากเข่งแล้วมาแกะเลยเนี่ยเนื้อมันจะติดกับก้างปลาซะส่วนใหญ่ผมเลยเอาปลาเนี่ยทอดก่อนร้อนระดับหนึ่งนะครับเพื่อจะแกะให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาแกะทีหลังนะครับจากนั้นเสร็จแล้วเอาเนื้อเนี่ยลงไปทอดน้ำมันก่อนที่จะเอาไปผัดกับใบโหระพานะครับง่ายๆมากเลยมาดูวิธีทำครับผมทำ นี่ก่อนเลย ถั่วฝักยาวครับ ผมหั่นแฉลบนะครับเพราะว่า ปลาทูเนี่ยสุกอยู่แล้วนะครับเวลาเราผัดถ้าหั่นเป็นท่อนเนี่ยถั่วฝักยาวอาจจะสุกช้ากว่าปลานะครับเพราะฉะนั้นผมหั่นแฉลบแบบนี้ อาจจะได้สุกเร็วหน่อยแล้วก็ ไม่ต้องอยู่ในกระทะนานเกินไปอ่ะนี่ครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาวได้แล้วครับได้แล้วถั่วฝักยาวจากนั้นเสร็จแล้วพริก หั่นแฉลบนิดหน่อยครับ เนี่ยเอาเม็ดออกแบบนี้นะครับ นี่ ใส่ให้เป็นสีสันหน่อยเขียวแดงนี่จะสวยมากเลยนะผมว่านะ ระวังมือแล้วกันนะครับระวังมือไอ้ที่ระวังมือเนี่ยคือเผ็ดเตือนตัวเองไว้ก่อนอย่าไปจับตาเข้า โอเคใบโหระพาครับใส่รวมกันในจานเดียวกันเลย พริกแห้งผมไม่ได้แช่น้ำตำนะครับผมใช้แบบแห้งๆแบบนี้ตำให้ไม่ได้ละเอียดมากให้หยาบๆหน่อย แยกกันให้ดีนะครับเพราะว่าถั่วฝักยาวจะสุกช้ากว่าใบโหระพานะ จะไปปนกันนะครับเพราะใส่แยกอยู่แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาครกครับ พริกครับพริกขี้หนูแห้งแบบนี้ผมตัดหน่อย ใส่เยอะก็เผ็ดเยอะนะครับ พริกแห้ง3เม็ดพริกจินดา2เม็ดครับกระเทียมกองไว้ก่อน ตำก่อนครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับหยาบๆหน่อยได้ใส่กระเทียมเลย นี่ผมมีข่าหน่อยครับสัก2แว่น นี่ แล้วก็ ซอยหน่อยครับแล้วก็เข้าไปในครกเลยครับ แค่นี้เลยครับทีนี้มาถึงปลาทูครับปลาทูอย่างที่บอกครับ ทอดไว้ก่อนแล้วเพราะว่าเวลาทอดใหม่จากเตาขึ้นมาแล้วมาแกะแบบนี้ร้อนเสด็จญาติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรา ให้เขาทิ้งความร้อนซะหน่อยครับ ค่อยมาแกะ โอ้เสียดายตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปทอดอีกทีนะครับใครที่ชอบแบบกรอบๆก็เนี่ย ส่งลงไปทอดได้ มันจะมี ก้างอยู่ตรงนี้ด้วย ฉะนั้น เวลาทอดเนี่ยถ้าเราออกไม่หมดเนี่ยนะถ้าเรากลับไปทอดอีกรอบเนี่ยก้างพวกนี้ก็จะกรอบหมายความว่าเราหลงตาหยิบไม่หมดอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยทำให้กรอบได้ระดับหนึ่งเหมือนกันโอเค ครับเราแกะสัก2ตัวครับ เตรียมน้ำมันไว้แล้วเราก็จะทอดปลาที่เราเนื้อปลาที่เราแกะไว้นะครับให้เขากรอบหน่อยในกระทะนี้ เราก็จะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันครับของพัดครับเมล็ดคาเมเลียนี่เพื่อสุขภาพครับใส่ลงครับลดไฟหน่อยพริกที่เราตำครับพริกแห้งพริกขี้หนูจินดากระเทียม แล้วก็ข่านะครับ ในกระทะผัดในครก ใส่น้ำครับในครกใส่น้ำหน่อยสำหรับเรา ละลายน้ำพริกที่เราตำเอาไว้ครับเดี๋ยวเราเอาน้ำนี้ใส่ลงไปในผัดของเรา แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเผ็ดเกินไปจะไม่อร่อยใครชอบที่เผ็ดมากอย่างที่บอกครับก็ใส่พริกตำเพิ่มขึ้นอีกสักเท่าหนึ่งก็ได้นะครับถ้าต้องการเผ็ดมาก ลดไฟครับเสร็จแล้วเนี่ยผมมีถั่วฝักยาวต้องสุกก่อนใช่ไหมครับ ก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ให้เขาสุกก่อนจากนั้นเสร็จแล้วครับน้ำในครกที่เราตำพริกเอาไว้ใส่ลงไปครับเพื่อทำให้ ถั่วเราสุกครับ เร่งไฟครับ ทีนี้น้ำมันเราเป็นไงนี้ ใช้ได้ครับน้ำมันก็ร้อนก็ใส่ปลาทูลงไป ระวังกระเด็นหน่อยนะครับ อาจจะเยอะด้วยแต่ว่าเราผัดอย่างนี้ ลดไฟหน่อยใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาทิพรสลงไปหน่อยครับโอ้โหสุดยอดแน่ หอมอร่อย เสร็จแล้วผมใส่น้ำมันหอยหน่อยครับ ช้อนชาหนึ่ง โอเคครับนี่ความชื้นจากน้ำล้างครกของเราก็ทำให้ถั่วเราสุกครับพอถั่วสุก จากสีเขียวขุ่นกลายเป็นสีเขียวใสแล้วก็ลดไฟลงนะครับน้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บหน่อย โอเค อย่าพึ่งให้น้ำในกระทะเราแห้งนะครับลดไฟลงนิดนึงรอปลาทูเรานิดนึงก่อนที่ใส่ใบโหระพาลงไป เริ่มเหลืองครับเริ่มเหลืองแล้ว นี่ ก้าง ปลาก็จะเหลืองไปด้วยแล้วก็กรอบไปด้วยครับ รอให้เนื้อปลาที่เป็นขาวๆเป็นสีเหลืองหน่อยนะครับแล้วก็ ก้างปลาก็จะได้กรอบหน่อย ได้แล้วนะครับผมปิดไฟ แล้วก็ ปลาทูขอสะเด็ดน้ำนิดนึงอุ้ยสะเด็ดน้ำว่าสะเด็ดน้ำมันนี่ yes สวยงามเก็บไปเขาสะเด็ดน้ำมันตรงนี้ในกระทะนี้ผมก็จะใส่ใบโหระพาครับ เร่งไฟ พอ นี่ซอสเริ่มเดือด ชาผมก็ใส่ปลาลงไปครับถ้าชอบชิ้นเล็กก็ยีให้เล็กลงนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไป เราชิมหน่อยแล้วกัน เติมน้ำตาลอีกนิดนึง เตรียมจานได้เลยครับ โอเคน้ำตาลละลาย โอ้โหสุดยอด นี่ ปลาทูผัดใบโหระพาครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกจะแซ่บหน่อยเดี๋ยวชิมกันครับ นี่ครับปลาทูผัดใบโหระพาของเราครับ ใส่ครบเครื่องหน่อยแล้วกันนี่ มีความเค็มมีความหวาน นะครับแล้วก็มีความมันของตัวปลาทูในระหว่างเดียวกันจะมีความกรอบๆของถั่วฝักยาวแล้วก็มีความเผ็ดเผ็ดเนี่ยกลิ่นเมื่อกี้นี่เพราะเราผัดไงมันน้ำมันมันเคล้าคลุ้งไปหมดเลยขึ้นจมูกดูเผ็ดไปหมดเลยแต่เอาเข้าจริงๆเผ็ดไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อย่างที่คิดนะครับใบโหระพาเนี่ยมันก็จะมีความหวานในตัวเขาด้วยเวลาผัดไปแล้วแล้วกินคู่กับใบโหระพากับถั่วฝักยาวนี่อร่อยหอมทีเดียวเลยครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับชอบชิ้นเล็กๆก็หั่นชิ้นเล็กๆได้นี่จะใหญ่หน่อยนะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะไม่ต้องตัดแบบผมอย่างนี้ก็เป็นคำเดียวคำเดียวได้เลยหรือจะเปลี่ยนปลาก็ได้ปลาข้างเหลืองปลาอินทรีได้หมดเลยครับปลาเก๋าแดงได้หมดเลยทำสุกแล้วก็มาผัดแบบนี้ผัดสดมันก็จะมีน้ำเจิงๆใช่ไหมน้ำจากเนื้อปลามันออกเนี่ยมันก็จะทำให้มันจืดไปหมดแต่ถ้าทำเทคนิคนี้วิธีนี้ทอดก่อนแล้วก็เอามาผัดอย่างนี้ได้รสชาติเดียวกันหมดเลยเค็มนำนะครับแล้วก็หวานปลาแรมปลาแรมแล้วก็มันจากตัวปลาฉะนั้นท่านผู้ชมครับแบบนี้เลยแล้วก็หวานหวานจากใบโหระพาแล้วก็ถั่วฝักยาวกลมกล่อมทีเดียวแหละครับนี่แหละครับกับรายการยอดเชฟไทยที่มีเมนูต่างๆมาฝากท่านผู้ชมพร้อมเทคนิคด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันนะครับว่าเราจะมีอะไรต่อเนื่องทุกอาทิตย์มาฝากท่านผู้ชมกันครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ 10 โมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีครับ